สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้ายายลินรายงานโตอีกแล้วคือเก่าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายลินสิมาเว้าเรื่องเมียฝรั่งถูกผัวฝรั่งทิ้งอุตส่าห์ฝ่าฟันอุปสรรคมานำกันจน ข้ามน้ำข้ามทะเลจนประสบความสำเร็จจนได้ซื้อบ้านซื้อซองมีอนาคตที่ดีนำกัน แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วชีวิตนี้ก็บ่สามารถที่สิครองคู่เป็นคู่ชีวิตไปนำกันได้เฮาสิเริ่มต้นจั่งใดเฮาสิไปจั่งใดเฮาสิอยู่รอดได้จั่งใด เฮามาฟัง เรื่องราว ดีๆไปนำกันแล้วก็เชิญอ้ายน้องสุผู้สุคนลงความคิดเห็น เพิ่มพลังใจให้สายฝอทุกๆท่านที่ ผ่านเข้ามาใน วิกฤต ชีวิต แบบนี้ให้ได้มีพละกำลังสู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะหลังจากฟังคลิปยายลินจบแล้ว ค่ะพี่น้องค่ะชีวิตการแต่งงานกับชาวต่างชาตินี่มีหลากหลายอารมณ์ให้พี่ให้น้องได้ สัมผัส <laughs> ได้รับรู้นะคะค่ะ ชีวิตการแต่งงาน บ่ได้ บ่งบอกบ่ได้หมายความว่าชีวิตของคนสองคนสิอยู่นำกันไปจนตลอดรอดฝั่งเนาะค่ะนะค่ะสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆหอบกันมาข้ามน้ำข้ามทะเลมาทั้งๆที่การเฮ็ดวีซ่าเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ยากแสนยากกว่าสินำลูกผู้หญิงคนหนึ่งมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษนำได้กว่าสิมาก่อร่างสร้างโตเริ่มต้นจากศูนย์นำกันได้บ่แม่นเรื่องเล่นๆเนาะพี่น้องนะ บ่ว่าสิเป็นจั่งใดก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะผัวเมียคู่ใดก็สร้างถ้าขาดความ ไว้อกไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วขาดความซื่อสัตย์ซื่อตรงความ มั่นคงของ กันและกันแล้วคู่นั้นย่อมไปบ่รอดเนาะค่ะเนาะค่ะสร้างชีวิตสร้างอนาคตฟันฝ่า ทุกข์สุขมานำกันจนได้บ้านได้ซองจนมีทุกอย่าง มีเงินมีทองที่เพียงพอที่สิท่องเที่ยวไปนำกันเพียงพอที่สิดูแล ชีวิตของกันและกันไปในเมื่อเฒ่าเมื่อแก่แต่ในที่สุดแล้วสิ่งที่ก็ได้เกิดขึ้นก็จั่งค่อยได้มาฮ้างมาปะ แบ่งทรัพย์สินเงินทองซึ่งกว่าจะได้สิทธิ์ตรงจุดนั้นก็ค่อนข้างสิยาก บ่ได้ว่าค่อนข้างสิยากละพี่น้องจ๋า ยากที่สุดในบรรดาการ <laughs> เป็นเรื่องเป็นเล่า คดีความในโรงในศาลในต่างประเทศเนาะค่ะเนาะเป็นอีหยังที่ยากอีหลีสำหรับลูกผู้หญิงไทย คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะเนาะค่ะจบไปค่ะพี่น้องค่ะค่ะ สิ่งเลวร้ายเหล่านั้นมันได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเฮาไปแล้วบาดนี้เฮาสิมาเว้าถึงเราจะอยู่รอดอย่างใดอย่างไรในอนาคตเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิรอดได้จั่งใดอนาคตในกรณีผู้มีลูกเนาะพี่น้อง ผู้บ่มีลูกก็สิไปมาง่ายแหน่สำหรับผู้มีลูกก็ต้องเข้มแข็งให้ได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้เพื่อที่สิยืนหยัดอยู่ให้ได้ด้วยลำแข้งเจ้าของพร้อมกับดูแลลูกน้อยให้ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะค่ะชีวิตของผู้หญิงคนคนหนึ่งนี่ นั่งเว้าจ่อยๆให้พี่ให้น้องฟังได้นี่เบื้องหลังชีวิตของเขา ผ่านอีหยังที่หนักมากที่สุดในชีวิตของลูกผู้หญิงมา พอสมควรพี่น้องค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความภาคภูมิใจของผู้หญิงไทยคนนี้ มีความภาคภูมิใจนะคะ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีงานเฮ็ดเป็นหลักเป็นแหล่งที่งานตัวนี้ล่ะที่ช่วยเหลือให้เธอได้ดูแลลูกน้อยได้ช่วยเหลือให้เธอมีกำลังแรงกายแรงใจที่สิสู้ยืนหยัดอยู่ได้ในต่างประเทศเพียงสองแขนสองขาของเธอเนาะค่ะเนาะค่ะกว่าลูกผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่สิฝ่าฟันตรงจุดนั้นมาได้เธอผ่านความลำบากผ่านความอดทนผ่านความเจ็บปวดหลายๆอย่าง จนมามื้อนี้มานั่งเว้าจ่อยๆเรื่องราวต่างๆให้พี่ให้น้องฟังแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆในชีวิตก็อยากสิบอกให้สายฝอและหลายคนว่าเมื่อเราโบยบินมาถึงต่างประเทศแล้วหากชีวิตของเรามันดีอยู่แล้ว ก็ขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเหตุการณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับเจ้ากับเฮาสิ่งที่ ยายลินอยากสิบอกไว้ก็คือตั้งสติให้ดีๆนะคะตั้งสติให้ดีๆแล้วกัดฟันสู้พี่น้องคะสู้เท่านั้นที่สินำพาให้เฮาผ่านพ้น อุปสรรคต่างๆเหตุการณ์ต่างๆไปได้เนาะค่ะนะค่ะอีกทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือการมีกำลังแรงใจที่ดีนะคะร้อยคนพันคนให้กำลังแรงใจเฮาก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะแต่ สิ่งที่ดีที่สุดคือเราจะต้องให้กำลังใจตัวเองปลอบใจตัวเองแล้วก็ต้องรักตัวเองให้เป็นนะคะค่ะทิ้งความเก่าความหลังค่ะชีวิตอดีตที่มันเกิดขึ้นเฮาไปยึดติดอยู่กับมันมันสิเฮ็ดให้เฮาก้าวไปทางหน้าลำบากนะคะดังนั้นแล้ว ตั้งอกตั้งใจใช้ชีวิตในต่างประเทศอย่างเข้มแข็งอย่างมีความอดทนอดทนอดกลั้นเงินทองหามาได้ก็ต้องใช้ให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าเฮาโตคนเดียวไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวเรามีลูกน้อยที่จะต้องดูแล บ่ว่าสิเป็นจั่งใดเฮาก็ต้องเป็นหลักให้ลูกกว่าลูกคนหนึ่งสิใหญ่จนทำมาหากินทำงาน เลี้ยงตัวเขาได้นี่ เฮาผู้เป็นแม่เนี่ยจะต้องทนทุกสถานการณ์นะคะ ทนทั้งอารมณ์การเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนของลูก ทนสิ่งแวดล้อม ทนกับค่าใช้จ่ายที่พุ่งขึ้นแบบว่า ค่อนข้างสิหนักสำหรับยายลินนะคะ ค่อนข้างสิหนักมากๆ ณ ตอนนี้ แต่ว่าเฮาสิอยู่รอดได้จั่งใด เฮาก็ต้องมาปรับปรุงแก้ไข ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเฮาเอาพี่น้องคะ บ่ว่าเรื่องราวในอดีตสิเป็นจั่งใด อดีตมันก็คืออดีตเนาะพี่น้องเนาะ ยายลินขอบคุณอดีต ขอบคุณประสบการณ์ต่างๆ ที่เฮ็ดให้ยายลินได้มีมื้อนี้ เป็นหยังพี่น้องคือว่า เอ้า อีอันนี้คือเว้าจั่งซี้ <laughs> คือขอบคุณอดีต พี่น้อง ถ้าบ่มีอดีตในมื้อนั้น เฮาสิบ่พบพ้อตัวตนของเฮาในมื้อนี้ เฮาสิบ่รู้เลยว่าเฮามีความเข้มแข็งในตัวตนของเฮามากน้อยแค่ใด เฮามีความอดทนในตัวตนของเฮามากน้อยแค่ใด อดบ่ได้เฮาก็ต้องอดเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นแล้วอดีตที่ผ่านมา อดีตที่เกิดขึ้นที่มันเฮ็ดให้เฮาต้องใช้ชีวิตล้มลุกคลุกคลานในต่างประเทศ ปราศจากคำว่าคู่ชีวิตหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ เฮาต้องสู้เพียงลำพัง ประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยล่ะค่ะ ที่มันซ่อยให้เฮาได้เรียนรู้วิถีชีวิตการเอาตัวรอดในต่างประเทศแบบใด เฮาจั่งสิอยู่รอดให้ได้ โดยปราศจากคู่ครองที่เฮาใช้ชีวิตนำเนาะค่ะเนาะ การใช้ชีวิตเดี่ยวในต่างประเทศนี่ การแก้ปัญหาต่างๆ การสู้ชีวิตต่างๆ มันทรหดอีหลีนะคะ มันทรหด เนื่องจากว่าอยู่นี่เฮาบ่มีพี่มีน้อง เฮาบ่มีครอบครัวพี่น้องคะ มีหมู่ดี ชีวิตเจ้าก็ได้กำไรหลายๆ พี่น้องค่ะ แต่ว่ายายลินโชคดี ยายลินมีหมู่ที่ดีๆ รายรอบกายอยู่เสมอๆ ไปทางใดก็มีแต่ผู้ฮักผู้แพงให้ความจุนเจือ เกื้อหนุนยายลินเท่าที่บุคคลเหล่านั้นเพิ่นสิจุนเจือ ให้กำลังใจได้เนาะค่ะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาสิต้องสร้างกำลังใจให้เจ้าของอยู่เสมอๆ พี่น้องจ๋าค่ะ การสู้ชีวิตในต่างแดนมีหลากหลายรูปแบบพี่น้องคะ บ่ว่าสิสู้แบบใด เฮาก็ต้องพึ่งพาความอดทน ความเข้มแข็งของเฮาเนาะค่ะเนาะ อ่อนแอแพ้ไปนะคะ เข้มแข็งเท่านั้นที่สายฝอทุกๆ คน บ่ว่าสิสถานการณ์ใด ก็จั่งค่อยสิพาหมู่เจ้าผ่านพ้นไปได้ หลายๆ คนหอบลูกน้อยล้มลุกคลุกคลานนะคะ ค่ะ หาหม่องสิไปสิอยู่แทบสิบ่มี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบุคคลเหล่านี้เขาเจ้าก็พยายามเอาตัวรอดให้ได้ ของยายรินหลากหลายอย่างมากเลยพี่น้องคะ ขอบคุณประสบการณ์แย่ๆ ที่ทำให้เรามีชีวิตที่สดใส มีรอยยิ้มที่สดใสในวันนี้ มีทัศนคติที่ดี มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาแก้ไขอดีตบ่ได้ นอกจากเฮาสิต้องใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันให้มีความสุข แล้วเราจะขับเคลื่อนชีวิตของเราไปในทิศทางใด เราถึงจะอยู่ได้อย่างสง่างาม หนึ่ง เราจะต้องไม่ดูถูกตัวเอง เราจะต้องให้กำลังใจตัวเองและบอกตัวเองอยู่เสมอ เราเก่งนะ ผ่านมันมาได้ในทุกๆซีซั่น เราเก่งนะ เรายังสวย เรายังแข็งแรง เรายังที่จะมีพละกำลังที่จะดูแลร่างกาย ดูแลหัวใจ ดูแลลูกของเรา พร้อมทั้งที่จะมีกำลังใจซัพพอร์ตทั้งลูกเต้าครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆ สายฝอ แล้วก็ที่ไม่ใช่สายฝอ หรือง่ายๆ ก็คือ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ยายรินมีพละกำลังแรงกายแรงใจที่สิส่งผ่านในวิดีโอนี้ให้พี่ๆ เพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนที่สู้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศก็ดี อยู่แห่งหนตำบลใดหม่องใดแจใดก็ดีนะคะ บ่ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นสิเกิดกับเฮาแย่แค่ใด แต่ในที่สุดแล้วเมื่อทางหน้าเฮาก็ยังมีรอยยิ้ม เฮาก็ยังมีฟ้าที่สดใส มีวันที่สดใส อย่างเช่นดวงตะวันนะคะ ดวงตะวันส่องแสงในกลางวันกลางคืนก็ให้ดวงจันทร์ได้ทำงาน เช้ามาดวงตะวันดวงนั้นก็ยังทำงานเหมือนเดิม ก็ดังเช่นชีวิตของเรามีมืดแล้วก็สว่าง มีสุขแล้วก็มีทุกข์ควบคู่กันไปเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ยึด เฮาก็บ่ทุกข์พี่น้องคะ จงมีความสุขในปัจจุบันกับวันที่เฮามีอยู่ ขอบคุณทุกสิ่ง ทุกๆ สิ่ง ขอบคุณทุกๆ อย่าง ขอบคุณทุกๆ เหตุการณ์ที่หล่อหลอมให้เราเข้มแข็งและแข็งแกร่งในวันนี้นะคะ เหล็กกล้าที่ถูกเผาไฟขึ้นมีดได้ฉันใด คนผ่านประสบการณ์เลวร้ายฉันนั้น เราก็เข้มแข็งขึ้นมาได้ ด้วยเหตุการณ์เหล่านั้นที่สอนให้เราได้เข้มแข็งและอดทนในวันนี้ค่ะ มื้อนี้ก็ขอจบวิดีโอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพ ขอให้มีความสุขในชีวิตประจำวันในทุกๆ มื้อนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย